สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมวันนี้ศรีสะเกษสร้างบ้านนะส่งต่อความสุขด้วยกันนะครับด้วยบ้านชั้นเดียวอยู่ที่อำเภอกันทรลักษ์นะครับผม มากมายก่ายกองด้วยสวนนะครับผลไม้รากไม้เยอะแยะมากครับบ้านชั้นเดียวหลังนี้นะครับมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับสองห้องน้ำแล้วก็หนึ่งห้องครัวนะครับผมสวยงามมากๆเลยนะครับ บันไดสามขั้นนะครับมาก็จะเป็นระเบียงที่กว้างนะครับสามารถทำกิจกรรมสร้างสรรค์ได้อย่างสบายเลยครับผม นี่ครับสวยงามไหมครับ นะครับส่งต่อความสุขร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องเบียงหน้าบ้านนะครับตอนนี้สวยงามมากๆเลยครับผม นี่ครับเข้าไปในบ้านเป็นกระจกครับผม มาชมกันเลยนะฮะด้านในเป็นยังไงบ้างนะครับ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถงนะครับผมกว้างใหญ่ไพศาลมากๆเลยนะครับ ห้องโถงเป็นกว้างครับยาวไปเลยครับ หน้าบ้านจะเป็นหน้ากว้างครับผม ทำให้ดูยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากๆครับเวลาเราดูเข้ามาครับผม หน้าต่างเป็นหน้าต่างมาก็จะมีไม้สวนครับผม นะมีหลากหลายทั้งลำไย มะม่วงทุเรียนยางพารามีหมดครับผมลองกอกลองกองนุ่น บรรยากาศข้างนอกโอ้โหวิวพันล้านแล้วครับผม อยู่ท่ามกลางสวนต่างๆครับ ผลไม้รากไม้เยอะแยะ ห้องนอนใหญ่ก็จะเป็นนะฮะตอนนี้สามารถเป็นใส่เสื้อผ้าได้ครับผมตู้เสื้อผ้าต่างๆนะครับ มีที่ระบายอากาศด้วยนะหน้าต่างใหญ่ สูงมากครับนี่ก็เป็นห้องน้ำขนาดใหญ่ สูงโล่งโปร่งสบายตามสไตล์ของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้องนู่น นะ ชน ฝ้าเพดานเลยครับ โอ้โห ปลอดโปร่งนะครับสูงมากครับผม สวยงามมากครับสีขาวตัดด้วยสีดำเข้มนะครับ ทั้งอ่อนหวานอ่อนโยนแล้วก็ แข็งแกร่งครับในตัวเดียวกัน ทำห้องน้ำนะครับ ตามสไตล์เขาอยู่ครับ หลากหลายสีสันครับแล้วแต่คนชอบครับผม ห้องน้ำแต่ละห้องก็จะมีการออกแบบนะครับไว้สำหรับเก็บอุปกรณ์ต่างๆนะครับไม่ให้เกะกะนะครับผม นะครับเป็นการเก็บรายละเอียดได้ดีมากๆเลยนะครับผม ดูแล้วเรียบง่ายแต่มีสไตล์ครับพี่น้อง ห้องน้ำห้องนี้ก็จะอยู่ในห้องนอนขนาดใหญ่นะครับถ้าเราเข้ามาข้างหน้าก็จะจะเอกันเลยนะครับผมสูงโล่งโปร่งสบายตามสไตล์ของศรีสะเกษสร้างบ้านครับพี่น้อง เป็นห้องนอนก็ได้ครับผม อันนี้ผสมได้สบาย ห้องน้ำห้องที่สองนี้ก็จะเป็นห้องน้ำรวมนะครับผมกั้นกลางระหว่างสองห้องนอนครับผมเอาสะอาดสะอ้านมากๆครับ นี่ครับสลับด้วย สีเทาๆ มีชั้นวางของนะครับเจาะให้ไม่เกะกะเนี่ยพื้นที่นะครับผม มีการเปียกกันแห้งครับสูงตามระดับ มีห้องน้ำกั้นตรงกลางนะห้องน้ำรวม นี่ก็จะเป็นห้องนอน เข้ามาอยู่ด้านขวามือครับ อยู่ด้านหลังทางเข้าครับผม ห้องครัวก็จะมีประตูออกหลังบ้านสามารถลงทำเป็นครัวเราได้นะครับผม สวยงามมากๆเลย ด้านหลังบ้านครับเราลงมาตรง ห้องครัวนะครับ บันไดสามขั้นนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับบ้านชั้นเดียวนะครับสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวนะครับส่งต่อความสุขร่วมกับศรีสะเกษสร้างบ้านครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ